สะพาน เป็นคำธรรมดาธรรมดา แต่ มันก็นำมาใช้ให้มันมีความหมายได้ อย่างบอกว่าฉันจะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน ให้เธอเดินไปแน่นอน เป็นวรรคหนึ่งในเพลงรางวัลแด่คนช่างฝัน อันนี้ไอ้เรื่องของสะพาน มันก็ธรรมดาซะจริงๆ แต่มันก็บางทีมันก็ทรมานนะ เวลาเดินข้ามสะพาน โดยเฉพาะเดินข้ามสะพานที่มันใช้ไม้ไผ่ เป็นลำไม้ไผ่อะทอดไปลำเดียวแล้วให้เราเดิน มันก็ต้องบางครั้งมันต้องใช้ไม้เท้าค้ำเพื่อที่จะเดินข้าม ถ้าเราไม่มีไม้เท้าที่ปักไปตรงกลางคลอง คลองเล็กๆอะนะ ปักลงไป แล้วเวลาเราเดินข้ามสะพานเราก็ใช้ไม้ค้ำเนี่ย ค้ำไป ถ้าเป็นสะพานลำไม้ไผ่อะ แล้วถ้าเกิดเป็นสะพานสูงล่ะ ถ้าสะพานสูงนี่ ถ้าเป็นแบบเขาสร้างไม่ดีอ่ะ โยกโยกเยกเยกเยก ร่อง ร่องสะพานเนี่ย ถ้ามันหักหักไป แล้วเราเดิน เราเดินไปมันก็โยกเยกไป มันก็เสียวกลัวจะตก กลัวจะร่วง อย่างเนี้ยสะพานไม่สูงเดินได้ แต่ในขณะที่เดินไปเนี่ยมันก็โยกไปตลอดนะ มันไม่ใช่ ถ้าคนไม่ว่ายน้ำไม่เป็นหรือกลัวก็ใจสั่น ไม่ใช่เล่นทีเดียวแหละอย่างเนี้ย อ่า สะพานเอาไว้ข้ามคลอง ยังมีสะพานที่ข้ามถนน อย่างเช่นสะพานลอย เอ ถ้าสูงชันมากๆ มันเดินขึ้นก็เหนื่อย สะพานลอยสำหรับข้ามถนนมีตลอด มีทุกที่ ดังนั้นคำว่าสะพานนี่ มันธรรมดาก็จริงแต่มันมีความสำคัญในชีวิตประจำวันของคนเดินเดินนี่แหละ มันก็ต้องมีโอกาสที่จะได้ข้ามสะพาน บางคนขึ้นสะพานไม่ไหว ยอมนั่งรถอ้อมเพื่อจะได้ไม่ต้องข้ามสะพานก็มี